สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่า ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้มีอะไรมา ขอความรู้หน่อยครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นได ชาร์จของรถไถนะครับ คันที่บ้านครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ นี่ครับ นี่ครับ เสียงครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น เสียงอะไรนะครับ มันดังครับ นะครับ นะครับ เสียงลูกปืนหรือว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ถอดมาแล้วครั้งหนึ่งครับ นะครับ รอย รอยถอดครับ ถอดแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นมัน ไฟมันไม่ชาร์จครับ ไฟมันโชว์ ไฟมันขึ้นโชว์หน้าจอครับ ตอนนั้นนะที่ถอดไปทำครับ ก็หายแล้วครับ แต่พอมาเมื่อวานครับ มาเมื่อวานนะครับ น้องเอารถ น้องเอารถไป ไปกรีด ไปกรีดดินนะครับ ไปกรีดดินแล้วครับ ตอนกลับมานะครับ มีเสียง เลย ถอดออกเบิ่งนะครับ มันก็ ดังน้ำตัวนี้นะครับ นะครับ เมื่อวานเสียงดังมากนะครับ ตอนที่รถทำงาน ตอนที่น้องวิ่งเข้ามานั้น เสียงดังมากครับ ขออภัยนะครับ มีเสียงรถหน่อยนะ มัน มันดังอยู่ตูดไดนะครับ มันมีเสียงเวลา เวลามันทำงานมันมีเสียงอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ ตูดไดนะครับ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกปืนหรือเสียงอะไร หรือมีอะไร ติดขัดอยู่ข้างใน ผู้รู้ก็คอมเมนต์เข้ามา ดูหน่อยนะครับ ใครมี ความรู้เรื่องใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ใครมีความรู้เรื่องใดนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ คอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ ว่ามันเป็นเสียงอะไร แต่ ตอนที่ขับมาเมื่อวานไฟมันที่แรกไฟไม่โชว์นะครับ แต่ พอลองงัด ตัวนี้ดูนะครับ ลองขยับดู ทีนี้ลองสตาร์ทเครื่องใหม่ ทีนี้ไฟมันโชว์ครับ มันเหมือนเหมือนเสียงลูกปืนแตก เหมือนมันมีอะไรขัดๆอยู่ข้างใน นะครับ มันเสียงเหมือนเหมือนลูกปืนแห้งครับ แต่ ยังหาสาเหตุอยู่นะครับว่าถ้ามันลูกปืนมันแตกมันแตกได้ยังไงครับเป็นเพราะอะไรถึงแตกนะครับ ยังงงๆอยู่ มันอยู่ข้างในหรือว่า มันเป็น เป็นกับตอนที่เราล้างเราทำความสะอาดรถ หรือว่ายังไงน้ำเข้าไปหรือว่าโคลนกระเด็นเข้าไปยังไง จะเป็นน้ำ นะครับ มันเป็นเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ข้างในนะครับ ว่าจะให้ไปให้ร้านเขาดูให้ น่าจะถอดไม่ยากเพราะว่า น่าจะถอดแค่ตูด ตูด ตรงฝาดำๆนี่ออกนะครับ นะครับน่าจะถอดแค่ฝาดำๆนี่ออก เพราะมันน่าจะเป็นกับลูกปืนตัวหลัง ถ้าตัวหน้ามันไม่มีเสียงครับ เนี่ยมันมีเสียงอยู่ด้านหลังครับถ้าเป็นลูกปืนน่าจะเป็นลูกปืนตัวหลังนะครับ แต่ก็ไม่รู้ราคานะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็น่าจะได้ยกลูกใหม่นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ราคาครับใครรู้ราคาใครเคยเปลี่ยนครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ มันมีเสียงดังอยู่ออกมาจากตรงนี้ครับ ลูกปืนมันก็ปิดมิดชิดดีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าถ้ามันแตกมันแตกได้ไง ใครรู้อาการใครรู้สาเหตุใครเคยเป็นก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับเนี่ย
โอ้ไปอาบมากู
มึงเห็นไปกันอยู่เด่นมื้อนี้ กูว่าเพิ่นบอกกูว่าแต่มื้อคืนกูได้ยินเพิ่นบอกว่า อั่น
นะครับมันก็มีเสียงประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกปืนมันปกติมันไม่น่าจะมีเสียงประมาณนี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ ท่านใดที่รู้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ตอนรถทำงานยิ่งเสียงดังกว่านี้นะครับ เสียงเครื่องยังฟังยากเลยครับตอนที่รถทำงานนะครับ ครับ ขยับดูเหมือน ลูกปืนตัวข้างในครับ ตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายใดเนี่ยมันเหมือนมันขยับได้นะครับ นะครับ ก็โอเคครับสำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับใครเคยเปลี่ยนใครเคย ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ว่า มันเป็นยังไงครับผู้รู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ มาสอบถามผู้รู้ประมาณนี้นะครับว่าราคาเปลี่ยน มันเท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่ครับเสียงที่ดังมันเป็นเสียงอะไรลูกปืนหรือว่า ยังไงครับจะซ่อมได้ไหมครับก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาครับก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ